ตามที่โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตอน ห้า ได้มีการประกาศแจ้งปิดสะพานต่างระดับสมุทรสาครขาเข้าเมืองมหาชัยหรือสะพานบริเวณตลาดนัดต้นสนโดยจะปิดเบี่ยงการจราจรบริเวณเชิงทางขึ้นสะพานเพื่อดำเนินการก่อสร้างสะพานช่วงต่อมอตับที่ เอ็ม แอล พี สองเจ็ด หนึ่งเก้า ค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะทางผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีได้สอบถามไปยังนายพิทยาเศรษฐิเวียงภูบาลวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษผู้ควบคุมโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตอนที่ห้าได้ทราบว่าสาเหตุที่ต้องมีการปิดสะพานต่างระดับขาเข้าเมืองมหาชัยนั้นเป็นเพราะว่าจะมีการใส่แบบและเทคอนกรีตเสาตัววายของโครงการซึ่งเสาตัวนี้ได้มีการตั้งอยู่ชิดกับสะพานต่างระดับดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่สัญจรบนสะพานนี้ทางโครงการจึงขอปิดสะพานต่างระดับสมุทรสาครขาเข้าเมืองมหาชัยในช่วงที่จะมีการก่อสร้างซึ่งก็คือตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึง ห้านาฬิกาโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนเป็นต้นไปจนกว่าจะแล้วเสร็จโดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะสำหรับผู้ที่มาจากถนนเศรษฐกิจจะมุ่งหน้าเข้าเมืองมหาชัยก็ขอให้ไปใช้สะพานกลับรถหน้าสนามไดกอล์ฟ เอส อาร์ ซี แทนค่ะ